<laughs>
เอ๊ะอะไรต่อมันนี่เอาขึ้นมาเทิงอีกหน่อยน้อง
คนมีหัวปกติอันนี้ค่อยก็เอ็ดไม่เป็นคือกันค่อยเธอเองนะไอเธอตลอด
แต่ก็ได้นอนเรียนให้ตลอด
อ่ะฮะ
เตรียมตัวไปโรงเรียน
มหนึ่ง
เป็นสาวมอต้นแล้วนะเจ้อ โอป้าก็อยากอาหารอยู่นะฮะ
ยังมีเกิด
ได้ยินเสียงว่าอะไร
เพราะว่าคาเวอยู่
เอาอาหารมาถิ่มให้เราไป เราอยาก ไปแล้วไปแล้วเชื่อเราเกิบได้ลูก ดีก่อนได้เลยสบายดีได้เลย สวัสดีค่ะ รัตนาสวยไหมคะ อ่ะ ใส่เกิบลูกเด้ ไปโรงเรียน เกิบก็บพัดคือว่าลายขู่อยู่เด้เกิบคือห้องไป จุ่มอ่ะแน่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  ไปยัง <laughs> ผู้สาวมหนึ่งของแม่ ไป เดินทางเดินทาง
อืม
โรงเรียนเออมุกเออมุกห้าก็เริ่มเข่ามือนี่
หากะเข้า เจ้าน่ะเข้า
อากะเข้าวันนี้ค่ะ
เงินมันแม่ไว้มา เงินแม่ไว้มา น่าถือเองมา
เปิดเทอมวันแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ไปถงมา
น้องมุกอะ คือสิให้กินข้าวอยู่โรงเรียนพุ่นแหละมันจะง่ายเพราะว่าปีนี้มันมันมันสิ ต่างปีผ่านๆมาเนาะเพอปีผ่านๆมาเฮา เข้าโรงเรียนเอกชนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า ปีนี้มหนึ่งแล้วต้องได้ขยายเขามาเป็นโรงเรียนรัฐ เฮาก็ต้อง อ่าได้กินข้าวข้าวที่บ้านเนาะแต่ว่าสิบ่ให้ลูกเที่ยวเนาะมันไกลไกลเติบแล้วได้ประมาณ สามหลักพุ่นบ่จักเนาะมองสามหลักนี่แหละเนาะ
คือคือกับ
เอ้าเฮ้อเฮ้อคือคือ
มีแม่นมันคือกับโรงเรียนอะไรพร้อมกัน
ก็เลยว่า ให้ลูกกินข้าวอยู่พุ่นสิไปหับไปส่งทอ ทอตอนเช้าตอนแรกนะไปเอา ส่วนเอ๋ยนางน้อยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอง
มื้อนี้วันจันทร์
เป็นสาวแล้วไปโรงเรียนเองได้แล้ว แต่ว่าผู้นี้ยังน้อยตีต่อยก็เลยไปส่ง
ไปส่งพร้อมกับ
น้องรัตนา รัตนาจะบ่ได้พักโรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ย ให้เรียนตลอดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ นะกาแฟ
โอ้โอ้โอ้
สาวๆเพิ่นไปโรงเรียนแล้วก็มาแวะซื้อเครื่องเข้าห้างเลยพี่น้อง ให้แม่รัตนาลงไป เอาเครื่อง ซื้อเครื่องเข้าห้าง ให้ลูกลงไป ก็ไปโรงเรียนป๋า เห็นบ่ ก็ไปโรงเรียนป๋า แหมเห็นบ่ อ่ะ ล่มละได้ล่มเป็นละได้บัดนี้ได้ อ่ะก็ได้สามเดือนเนี่ย กึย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 อ่ะกึยกึยกึย อยู่เฮือนเอาลูกเอาหลานพี่น้อง มื้อเช้านี่แหละก็ไปส่งเอื้อยอยู่โรงเรียน มาแต่ส่งเอื้อยแล้วก็มาเอาหลานน้อยต่อเอาหลานน้อยๆนี่ต่อ อารมณ์ดีแท้ใดเพิ่นใด อารมณ์ดีแท้ใดอารมณ์ดีแท้ใด อารมณ์ดีแท้ใด จะหน่อยก็เอื้อยมาแต่โรงเรียนเด้อจะหน่อยเอื้อยมาแต่โรงเรียนเด้อ เฒ่าแล้วนอนเอาลูกเอาหลานอยู่เฮือนเนาะลูกเนาะ เฒ่าแล้วนอนเอาลูกเอาหลานอยู่เฮือนเห็นบ่ เห็นบ่ลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาด้วยลูก ไปซักยาวันที่ ที่สิบแปดบอกวันที่สิบห้านี่เป็นไข้เลยพี่น้องสองเข็มสองเข็มชักจุยเลยสองเข็มชักจุยเลย ซักยากันพยาธินะพี่น้องนี่วันที่สิบหก วันที่สิบหกไปอีก สิได้ซักเข็มหนึ่ง เอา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  แม่ยังไปเอารัตนา ไปเอารัตนากับน้องมุกเปิดเทอมมือเทอมอิฐเลยพี่น้องมือนี้ฮะ วันที่หนึ่งเดือนกันยา เปิดเทอมอยู่ฝั่งลาวเฮา เนาะจนฮอดเดือนเดือนหก เดือนหกมันปิดเทอมยามฝน เอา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  มันก็จะให้ยังห้องไปเลยอีแล้ว อ่ะ มาแล้วมาแล้วมายังเออมุกคือโปดเกิบลูก
โยกเนี่ยเขาบอกจะไปทำอยากไปเก็บปี เออเธอเนี่ยเธอไว้ให้กับพ่อ สีแดงเบิด
เอ้ยนักเรียนเก่งในชุดบ่ลูกว่าวันนี้
อันนี้ชุดกีฬา
ขุดชุดกีฬาพร้อม ใส่ใส่ใส่มาให้แม่เฒ่าเบิ่งดู ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
สบายดี
ฮะสบายดี สบายดีมามานั่งอ่างนี่เร็ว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 มานั่งนี่ โอเค
นี่ค่ะบ่ได้ให้
บ่ให้เลย
นี่สุดอันนี้สุดนักเรียนอันนี้สุดนักเรียนอันนี้สุดกีฬา
คือเอาลายเถอะสุดนักเรียนฮะ
ชุดกีฬานี่นะ
สุดกีฬา
มัน
ปลดปลดก่อนปลดปลดธงนี่ก่อนลูก
โอ้โหจ้ะ
ห่อนบ่ใส่ชุดกีฬาเอามาอ่างแม่เฒ่าดู
นี่เด็กชุดกีฬา
แกะออกมาให้แม่เฒ่าเบิ่งดู
นี่บอกแล้ว
ใส่
นี่ตรงนี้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  ตรงนี้
เฮียนหยังแหน่มื้อนี้ฮะลูก
ก็ไก่
กอไก่
ก็ไก่ยาง
อืมขอไข่นำ
อืมอืม
ใส่ใส่ใส่โอ้ยเป็นอันการๆแท้เด้อยากให้อยากให้เบิ่งนำนี่เด้ โอ้เบอร์หยังนี่ลูก ใส่ลองแทกใส่ตัวเองเบิ่ง ลองแทกใส่ตัวเองก่อน โอ้ โรงเรียนอนุบาล ประถมน้ำพรึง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  อ่าคืองามแท้วะ
เนี่ย มันทางนั้น
มันงามได้ไผวะ
มันนุ่งทางใดแม่
ฮะ
มันนุ่งทางใด ทางนี้ปะ
โอ้แนวนั้นแหละแนวนั้นแหละ
อ่ะมันคืองาแต่
โอ้
เอาแม่เอาไปเว้นแม่เอาไปเว้นก่อน
คืองามแท้คืองามแท้ เอาเอาตัวนี้ใส่สุดตัวนี้เด้สุดของเฮียนตัวนี้เด้ มาใครออกมาดู โอ้
มีกระโปรง
กระโปรงพร้อม ใส่ อ๋อคือเอาเคินเถอะลูกไอ้ตึงตึงตึงไอ้ตึงตึงตึง
อืม
<laughs> ดีใจวะลูกบ่ เอาเบอร์หน่อยโพดลูก ก็บ่เอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเอาเบอร์ใหญ่เบอร์น้อยเอาไปเปลี่ยนอีก
เบิ้งและเลขนะ
ฮะ
เบิ้งและเลขนะ
เลขยังลูก
อ้าวตัวอีละซื้อนะ
ยัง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 
ตรงนี้
อ่าเถอะ
นี่ตับอ่ะ เอ้า
ไปไปไปนี่ตัวนี้เอาไปเปลี่ยนใหม่ลูก ถ้าเอาไปเอาไปเอาเบอร์สองมันน้อยโพดฮะ
ดิเกลเลย
เอา
เข้าใจอยู่สองแต่ว่าไปเปลี่ยนเอาเบอร์ใหญ่อีก
เอาตัวงานอยากตัวน้อย
เอาไปไหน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  เขียนของเฉเบิ่งสาวเบิ่งเอ็ดดีๆลูก เบิ่ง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 อ๋อก็มางามแท้เด้ ใส่ทางหลังเด้ลูก มุกเอ้ยน้อยเอิ้นลูก ยาย
มันนี่มันนี่
อ่ะมันนี่มันนี่ มันนี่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  ทำไมสูงอย่างนี้ เขากินอะไรมา เธอกินอะไรมา เอาไอ้น้อยยังมาไปเธอจะเอารถจักรไปฮะลูก โอ้ มาไม่เท้าไปส่งลูก
นุ่งเลยเนาะ ไม่มีอะไรคุณเลยขูดนะ
อะไรครูดอะไรคูด
กำลังไปโรงเรียน
กำลังจะไปโรงเรียนเป็นวันที่สองแล้วจ้ะ
ทางหลังพร้อมบอ
เอาเอาเอา เห็นบ่อะไร เห็นบ่อะไรมันนักเรียนของแท้ได้มื้อนี้ได้
ใส่สนักเรียน
นักเรียนของแท้นักเรียนของแท้
สองนิ้วดู รัตนา สองนิ้ว
มื้อวันอาทิตย์บอกวันอาทิตย์วันวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะสุดก่อนโอ้ฝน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 นี่ มือหูมือตากับอะไรแค่แต่ว่าตกมามือเขาโรงเรียนผัด แรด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 
อืมอันแต่ว่ามื้อที่ยังไม่ทันได้ไปโรงเรียนน่ะฝนตก แท้
นาก็ไม่เอาก็สวยนาเลย <laughs> ยังไม่ได้
ได้ไม่ได้
ยังไม่ได้เฮ็ดยังเลยตื่นสวยโพด
เนี่ยเนี่ย
ที่ว่ามื้อนี้ถ้าเจ้าก็ตื่นสวยเด้อมื้อนี้ละเฮ็ดกินไว้ ขนาดเฮ็ดเตาสองเตาเด้อฮะแต่งกินเนี่ย ก็ยังสวยปานนี้ เพแดงคือบ่มัดน้องมุก
นี่เด้ไปนอนโรงเรียนแล้วก็มานี่นะอยู่กระเป๋านี่
อืมอะไรเขาเอิ้นว่าคนแต่งตัวบ่เรียบร้อย
มีแมนมีเรียบร้อยทันว่าเซอร์ไปกัน
นี่นี่นี่
เซอร์ไปก็ได้มีเซอร์ก็ได้
แม่น เบิ่งทางเลยกว่า
เบิ่งทาง เดินทาง เดินทางไปโรงเรียน จักโมง
ตำรวจรัดเลยตำรวจรัดแล้วแน่
จังได๋ก็แปดโมง
ถือว่าสวยได้ซ้ำนี่เพราะว่ามันบ่คือตอนเฮาเขาอยู่อั่นมอต้นได้เอออนุบาลไหนมันขึ้นมอต้นได้ได้นี่และสาวเลิกเรียนมอต้นแล้วนะ
นั่นแหละหมู่ข้อยเซ็ตมาว่าท่าอยู่เด้อ
ฮะ
ถ้ามันน่ะถ้าข้อยไปโรงเรียนอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เอ๊ะทาเนี่ยถ้าอยากตื่นสวยตั้งมุ่งปุ๊กน้องแนงน้องแนงอยู่กับแม่บอกให้ปุ๊ก แม่บอกให้ลงกับลูกกูบอนะ
บอกว่า
มีดอยู่
อย่านอนต่อ
ยังนอนต่ออยู่ เดี๋ยวโรงเรียนบ้านไหนนี่ รถส่งโรงเรียนบ้านไหนนี่ น้าสายบ่
มีหลายเติบแหละ
นะซ้าย
ก็ไปอยู่หน้าซ้ายน้องลูกก็ขี่รถแนวนี้แหละมันจังสบายพอจังบ่หับพอส่ง ข้าพเจ้าก็ต้องได้อยู่ น้าแม่รัตนาอยู่นี้ น้าเอ๋ยน้อยอยู่นี้
เอาคอยเนี้ย
แล้ววันเช้าวันอาทิตย์ยังคอยเมื่อนอนนะแม่
อ๋อ ท่านว่าฉันเดี๋ยวไปหาเจ้านะต้องขี่รถอันนี้ไปขี่ลำหับส่งหับจ้างนี่
เออ ก็เจ้าอยากนอนน้ำคอยเชียว จะต้องขี่รถแน่นี่แหละ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวนี้ก็ได้ เพราะว่าเคยนอนผู้เดียวมาแล้ว
นอนได้บ่
นอนได้
โอเคเลย
โอเค
แล้วไปแล้วเป็นเช้าแล้วได้ลูกสาวคอย <laughs> เขาเฮียนมอปลามอต้นน้ำเอื่อยแล้ว